สวัสดีครับ พบกับครูภูมิพิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
บอกได้ไหม ใกล้ไกลเพียงใด
สวัสดีค่ะน้องๆ จากครั้งที่แล้ว เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานั้น มีทั้งสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ทะเล แม่น้ำ ภูเขา ป่าไม้ น้ำตก หรือสัตว์ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น รถยนต์ เก้าอี้ โต๊ะ หรือพัดลม เป็นต้น
สิ่งต่างๆที่มีอยู่รอบตัวเรา เช่น บ้านของเรา บ้านของเพื่อนบ้าน ต้นไม้ โรงเรียน วัด ตลาด ภูเขา แหล่งน้ำ สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจตั้งอยู่ในตำแหน่ง หรือระยะที่แตกต่างกันออกไป วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับระยะของสิ่งต่างๆรอบตัวกันนะคะ
พัด เรามาถึงโรงเรียนก่อนนายทุกวันเลย พัดออกจากบ้านกี่โมงหรอ ต้องออกสายกว่าเราแน่เลย เราดูการ์ตูนตอนเช้าจบปุ๊บ เราก็ออกจากบ้านเลย
เราออกจากบ้านหลังดูการ์ตูนจบเหมือนกันนะ แต่ทำไมเราถึงโรงเรียนช้ากว่าเพลินล่ะ
เราก็ออกจากบ้านหลังดูการ์ตูนตอนเช้าจบเหมือนกัน แต่เรามาถึงโรงเรียนทีหลังเพลินทุกทีเลย ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ
คุยอะไรกันอยู่คะนักเรียน
ครูคะ พวกเราออกจากบ้านในตอนเช้า หลังจากดูการ์ตูนจบเหมือนเหมือนกัน แต่ทำไมเราถึงโรงเรียนไม่พร้อมกันล่ะคะ หนูมาถึงที่หลังเพลินทุกทีเลยค่ะ
ผมก็มาถึงทีหลังเพลินและพลอยครับ
ก็เป็นเพราะระยะทางจากบ้านของแต่ละคนมาถึงโรงเรียน ใกล้ ไกล แตกต่างกันนะสิจ๊ะ
ระยะทางคืออะไรครับ
ระยะทาง หมายถึง ระยะห่างของตำแหน่งต่างๆ ที่อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้น และจุดหมายปลายทาง ทำให้เรารู้ว่า สิ่งใดอยู่ใกล้ และสิ่งใดอยู่ไกลได้
การที่นักเรียนออกจากบ้านพร้อมกัน แต่ถึงโรงเรียนไม่พร้อมกัน โดยที่เพลินมาถึงคนแรกนั้น แสดงว่าระยะทางจากบ้านของเพลินมาถึงโรงเรียน เป็นระยะทางที่ใกล้กว่าระยะทางจากบ้านของพลอย และบ้านของพัดมายังโรงเรียนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น การที่พัดมาถึงโรงเรียนที่หลังเพื่อน นั่นก็แสดงว่า ระยะทางจากบ้านของพัดมายังโรงเรียนนั้น ไกลที่สุดเมื่อเทียบกับระยะทางจากบ้านของเพลินและพลอยมายังโรงเรียน
แล้วเราจะทราบได้ยังไงคะคุณครู ว่าแต่ละที่นั้น มีระยะทางห่างกันเท่าไหร่ ใกล้ หรือว่าไกล
การหาระยะทางนั้นมี2วิธีคือ การหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือที่ไม่เป็นมาตรฐาน หรือเรียกว่า การหาระยะทางอย่างง่ายโดยใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย และการหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐาน
การหาระยะทางแบบแรก คือ การหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือที่ไม่เป็นมาตรฐาน หรือเรียกว่า การหาระยะทางอย่างง่าย โดยใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งได้แก่ การนับคืบ นับศอก หรือนับก้าว เป็นต้น เช่น หากอยากทราบว่า เสาธงห่างจากหน้าอาคารเรียนเท่าไหร่ น้องๆก็สามารถใช้วิธีการนับก้าวได้ โดยให้น้องๆ เริ่มก้าวแรกที่แนวหน้าเสาธง นับก้าวไปจนถึงหน้าอาคารเรียน จะรู้ว่าตัวหน้าอาคารเรียนอยู่ห่างจากเสาธงกี่ก้าว เราไปดูตัวอย่างการนับก้าวกันนะคะ ขณะนี้ตัวแทนของน้องๆ ยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้น คือหน้าเสาธงแล้ว ให้น้องๆคลิกที่ตัวอาคารเรียน จากนั้นตัวแทนของน้องๆ จะเริ่มก้าวเดินทีละก้าวจากหน้าเสาธงไปยังอาคารเรียน จากนั้นลองนับกันดูนะคะ ว่าระยะทางจากหน้าเสาธงไปยังอาคารเรียนนั้น นับเป็นระยะทางทั้งหมดกี่ก้าว พร้อมแล้วคลิกที่ตัวอาคารเรียนเลยค่ะ
เรามานับพร้อมๆกันทีละก้าวนะคะ ไปดูภาพการก้าวเดินของตัวแทนน้องๆอย่างช้าๆกันดูนะคะ ก้าวที่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถึงแล้วค่ะอาคารเรียน แสดงว่าอาคารเรียนนั้นอยู่ห่างจากหน้าเสาธงเป็นระยะทางประมาณ 19 นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าน้องๆสามารถหาระยะทางโดยประมาณได้ง่ายๆ อย่างเช่นการก้าวเดินเป็นต้นค่ะ ทราบถึงการหาระยะทางโดยไม่ใช้เครื่องมือไปแล้ว ต่อมาคือการหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือกันบ้างนะคะ ซึ่งได้แก่ การใช้ไม้บรรทัด นอกจากเราจะใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้นแล้วนะคะ ไม้บรรทัดนั้นเราก็จะใช้ในการวัดสิ่งของ หรือระยะต่างๆที่มีขนาดเล็กและไม่ยาวมากนักค่ะ เช่น การวัดขนาดของดินสอ หรือการวัดช่องไฟในการขีดเส้นเป็นต้น ไม้เมตร เราจะใช้ไม้เมตรในการวัดขนาดที่มีขนาดยาวกว่าไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ แต่อาจจะไม่ยาวมากนัก สายวัดจะใช้ในการวัดตัว เพื่อให้ทราบขนาดของตัวเรา เพื่อที่จะเลือกซื้อหรือเลือกขนาดเสื้อผ้าได้ตรงกับขนาดของตัวเรานั่นเองค่ะ ตลับเมตร ส่วนมากเราจะใช้ในงานช่างที่ต้องการวัดขนาดและระยะทางของอุปกรณ์ต่างๆ เช่น การวัดขนาดหน้าต่าง ประตู โต๊ะ เป็นต้น เราไปดูตัวอย่างของการหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐาน อย่างเช่น การใช้ตลับเมตรดูนะคะ ถ้าต้องการทราบว่าระยะห่างจากขอบโต๊ะที่ 1 ไปยังขอบโต๊ะที่ 2 เป็นระยะห่างเท่าใด เราจะเริ่มต้นวัด โดยวางตลับเมตรไว้ที่จุดเริ่มต้น คือขอบโต๊ะที่ 1 แล้วดึงตลับเมตรออกไปจนถึงขอบโต๊ะที่ 2 น้องๆสามารถทราบระยะของโต๊ะทั้งสองได้ คลิกที่ตลับเมตร เพื่อวัดระยะห่างกันเลยค่ะ น้องๆจะเห็นว่าเมื่อใช้ตลับเมตรวัด ได้ผลออกมาว่า ระยะห่างจากขอบโต๊ะที่ 1 ไปยังขอบโต๊ะที่ 2 นั้น เป็นระยะห่างทั้งหมด 120 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการวัดระยะแบบใช้เครื่องมือนั้น จะแม่นยำกว่าการหาระยะโดยการประมาณแบบไม่ใช้เครื่องมือค่ะ ตอนนี้น้องๆก็สามารถหาระยะของสิ่งต่างๆรอบตัวได้แล้วนะคะ เมื่อทราบถึงระยะแล้ว คราวหน้าเตรียมตัวมาเรียนเรื่องทิศกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ